ได้เลยครับขอมาจากเขียนเป็นบรรยายยาวต่อเนื่องประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คำสำหรับวิดีโอ YouTube รีวิว F สิบหก B M M L U ปี สองพันยี่สิบหก โดยเริ่มต้นด้วยการแนะนำช่อง King Motor และปิดท้ายด้วยการชวนกดติดตามโดยไม่มีหัวข้อหรือเครื่องหมายคำพูดตามที่คุณขอ ขีดขีดขีดสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Motor ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์ เครื่องบินและเทคโนโลยีด้านการบินและการป้องกันประเทศ วันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่การรีวิวเครื่องบินรบที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก และยังคงถูกพัฒนาปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ ซึ่งก็คือ F สิบหก B M M L U หรือที่เรียกกันว่า Mid-Life Upgrade รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่มีชื่อเสียงในด้านความคล่องตัว ความทนทาน และความสามารถในการรบในทุกรูปแบบ F สิบหก B M M L U เป็นเวอร์ชั่นที่ได้รับการปรับปรุงและยืดอายุการใช้งานจาก F สิบหก รุ่นดั้งเดิมโดยเฉพาะในส่วนของระบบอาวุธอิเล็กทรอนิกส์และสมรรถนะของเครื่องยนต์ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงมีบทบาทสำคัญในการป้องกันประเทศของหลายหลายประเทศทั่วโลกแม้จะเข้าสู่ศตวรรษใหม่แล้วก็ตามจุดเด่นสำคัญของรุ่น M L U คือการยกระดับระบบเอวิโอนิกส์และการเชื่อมต่อเครือข่ายข้อมูลให้สอดคล้องกับสงครามยุคดิจิทัล ในด้านการออกแบบ F สิบหก B M ยังคงใช้โครงสร้างหลักแบบเดิมของ Fighting Falcon ที่มีลักษณะคล่องตัวปีกเดียวและรูปทรงเพรียวทำให้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมคสองและมีรัศมีปฏิบัติการที่ยืดหยุ่น การปรับปรุงในรุ่น M L U ปี สองพันยี่สิบหก เน้นไปที่การเพิ่มความสามารถของเรดาร์แอน เอ พี จี หกสิบหก และการเชื่อมต่อเข้ากับระบบเรดาร์รุ่นใหม่ เช่น เอ อี เอส เอ Radar ที่ให้ความคมชัดและสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น รวมทั้งยังสามารถติดตามหลายเป้าหมายพร้อมกันได้ เมื่อมองไปที่สมรรถนะการบิน F สิบหก B M M L U ติดตั้งเครื่องยนต์ Pratt and Whitney F หนึ่งร้อย หรือ General Electric F หนึ่งร้อยสิบ ขึ้นอยู่กับประเทศผู้ใช้งานซึ่งให้กำลังขับที่มากเพียงพอสำหรับการทำภารกิจทั้งการรบกลางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน เครื่องยนต์ในรุ่นปรับปรุงปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการเพิ่มประสิทธิภาพในด้านการประหยัดเชื้อเพลิงและการบำรุงรักษาให้ง่ายขึ้น ในเรื่องของอาวุธ F สิบหก B M M L U สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศ สู่อากาศแบบ เอ เอ็ม เก้า Sidewinder เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และอาวุธอากาศสู่พื้นอย่าง เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick หรือระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม รวมถึงสามารถบรรทุกอาวุธพิเศษตามภารกิจของแต่ละกองทัพ การอัปเกรดล่าสุดยังรองรับการใช้อาวุธสมาร์ทที่มีระบบนำวิถีด้วย จี พี เอส และเลเซอร์ทำให้การโจมตีมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ในห้องนักบิน เอฟ สิบหก บี เอ็ม MLU ได้รับการออกแบบใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้น โดยติดตั้งจอแสดงผลแบบสีหลายฟังก์ชัน เอ็ม เอฟ ดี ระบบ เอช ยู ดี ที่มีความละเอียดสูงรวมถึงการเพิ่มระบบ Helmet Mount Display ที่ช่วยให้นักบินสามารถเล็งอาวุธได้เพียงแค่มองไปยังทิศทางเป้าหมาย ทำให้การตอบสนองในการรบรวดเร็วขึ้น อีกทั้งยังรองรับระบบการสื่อสารดิจิทัลแบบลิงก์สิบหก ที่ทำให้เครื่องบินสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยรบอื่น ๆ ได้แบบเรียลไทม์ ในด้านความปลอดภัยและการอยู่รอด เอฟ สิบหก บี เอ็ม MLU มาพร้อมกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนภัยจากการถูกล็อกเป้า ระบบปล่อยแสงแฟลร์และชาฟอร์เพื่อหลบหลีกขีปนาวุธ รวมไปถึงการเสริมเกราะในบางจุดของตัวเครื่องเพื่อเพิ่มความทนทาน สิ่งที่ทำให้ เอฟ สิบหก บี เอ็ม MLU เป็นที่นิยมอย่างต่อเนื่องคือความคุ้มค่าในด้านราคาเมื่อเทียบกับสมรรถนะ หลายประเทศยังคงเลือกใช้งานและอัปเกรดเครื่องบินรุ่นนี้แทนที่จะซื้อเครื่องบินรบใหม่ที่มีราคาสูงกว่า การบำรุงรักษาก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญ เพราะเครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาให้สามารถใช้อะไหล่ร่วมกับรุ่นก่อนหน้าได้ ทำให้ค่าใช้จ่ายโดยรวมไม่สูงเกินไป เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบยุคใหม่อย่าง เอฟ สามสิบห้า หรือ แจส สามสิบเก้า อี Gripen แน่นอนว่า เอฟ สิบหก บี เอ็ม MLU อาจด้อยกว่าในด้านเทคโนโลยีล่องหนหรือระบบเรดาร์ขั้นสูง แต่สิ่งที่ทำให้ยังคงมีบทบาทคือการเป็นเครื่องบินที่พร้อมรบ ใช้งานง่าย และสามารถอัปเกรดได้อย่างต่อเนื่องตามความต้องการของผู้ใช้งาน นี่คือเหตุผลที่หลายประเทศในยุโรปและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพึ่งพาเครื่องบินรุ่นนี้ สำหรับการปฏิบัติการจริง เอฟ สิบหก บี เอ็ม MLU ได้พิสูจน์แล้วว่ามีความสามารถสูง ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นการลาดตระเวนหรือการโจมตีเชิงลึกเครื่องบินรุ่นนี้สามารถปรับตัวเข้ากับภารกิจได้หลากหลาย และมีความยืดหยุ่นสูงต่อสภาพแวดล้อมการรบในอนาคต ในปี สองพันยี่สิบหก ความสามารถของ เอฟ สิบหก บี เอ็ม MLU จึงยังคงตอบโจทย์ได้ดีสำหรับกองทัพที่ต้องการเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่มีความสมดุลระหว่างสมรรถนะและต้นทุน การที่เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงอยู่ในแนวหน้าของหลายกองทัพอากาศก็เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงคุณภาพและการออกแบบที่ก้าวล้ำตั้งแต่แกเริ่ม ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ F สิบหก บี เอ็ม MLU รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ยังคงเป็นขุมพลังทางอากาศที่หลายประเทศวางใจ หากคุณชื่นชอบการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องบินรบและยานยนต์ต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง King Motor ของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดข้อมูลสำคัญ รีวิวใหม่ๆ และการอัปเดตเทคโนโลยีในอนาคตขอบคุณครับ